สำหรับน้องครูฝึกสอนนะครับที่ไปคันที่ 48 นะครับขอ1คนนะครับ น้องที่จะไปในชุดคาราวานชุดที่ 48 นะครับ นะครับเลยนะครับ ชมรมโรงเรียนได้เลยนะครับทางชุมชน3นะครับชุมชนนะครับเรียนเชิญครับที่จะร่วมต้อนรับผู้ว่านะครับ
บ่เราก็กลับบ้านซื่อเลย เพื่อหยัง
เอาพี่ๆเชิญครับพี่ๆเชิญครับพี่ๆเชิญลงโรงเรียนได้เลยครับพี่ๆทั้งสี่ท่านนะครับเชิญตอนนี้เลยครับ
กูได้ไปสู่งาน
พี่ๆเลยครับเชิญครับ
ข่อยกูอยู่ปีสามก็ปีสามปีสาม
ข้อมูลเบื้องต้นพบว่านักเรียนในความรับผิดชอบเขตอำเภอไม่ว่านักเรียนเหล่านั้นจะเรียนโรงเรียนในสังกัดใด มีความสนใจที่จะเรียนต่อสายอาชีพเพียงร้อยละ 22.20 หากปล่อยให้ปัญหาเป็นไปอย่างนี้ต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมชุมแพโมเดลจากโรงเรียนทุกสังกัดอยู่ในเขต7อำเภอนี้รวมทั้งสิ้น 106 สถานศึกษา ระยะที่ 2 เป็นการดำเนินการภายใต้ 3 แนวคิดได้แก่การแนะแนวเชิงรุกคณะกรรมการดูแลเมล็ดพันธุ์อาชีวะในวันนี้เป็นการดำเนินงานระยะที่ 3 ตามแนวคิดดูแลเมล็ดพันธุ์อาชีวะของชุมแพโมเดลแนะแนวการเรียนรู้สู่อาชีพวันนี้เรามีวัตถุประสงค์
นะครับบ๊ายบายครับ028 029นะครับรับสมาชิกด้วยนะครับรับสมาชิกด้วย030บ๊ายบายครับ มาแล้วครับสปอร์ตนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ของเรานี่เองนะครับ อันนี้ก็จะวิ่งในอำเภอก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ
ด่วน ด่วน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2557 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
031ครับเชิญครับ 031 ธนาคารหนองว่านะครับ 032 เชิญครับ 032 รถกระจกด้วยนะครับรถแต่ละคันนะครับให้รถกระจกลงด้วยนะครับบ๊ายบายครับจากนนทิลานะครับ
<laughs> แล้วเรื่องก็จะประมาณนี้แหละนะ เนี่ย จะประมาณนี้ไหม
ก็จะลองทำเหมือนหักเลี้ยวเข้าไป
อืม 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 อ่ะ อ่ะจะหักเรื่องเข้าไปไหมล่ะ
ปิด
การติดตั้ง แล้วก็การ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องทำความเย็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นเกี่ยวกับแอร์นะคะ
เรียนใส่ไฟฟ้าเบิ่งบ่
ทีนี้ ทีนี้การเรียนของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียนไปจนถึงปริญญาตรีหรือเรียนไปจนถึงด็อกเตอร์เลยก็ได้เหมือนกับสายฝั่งทางทะเลทางชลบุรีทางสงขลาเนี่ยสาขาช่างเชื่อมจะเป็นสาขาที่ เปิดรับสมัครและมีคนลง เรียนเยอะที่สุดเพราะว่าช่างเชื่อมเนี่ยเป็นสาขาที่ทำรายได้เยอะเพราะว่ามันจะมีอาชีพหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับเชื่อมประสานใต้น้ำใต้ทะเลนะคะจำแต่ว่าก็จะมีหอพักที่อยู่ รายรอบในบริเวณ ใกล้ๆเคียงกับวิทยาลัยนะคะ ทีนี้สวัสดิการก็จะมีในเรื่องของการ
ผมอยากให้ไปดูเหมือนเมื่อวาน ถ้าผู้ปกครองเขาเห็นอย่างนั้นนะผมเชื่อได้เลยว่าความคิดจะเปลี่ยนทันที
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
อย่างหนึ่งเอาเท่าที่ผมดูเนาะเรื่องของโรงงานเนี่ยผมไม่รู้ว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยมีเยอะขนาดนั้นที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าที่เขาพูดว่าถ้าแรงงานต่างด้าวคนกลับ คนไทยตายผมว่าเออจริงๆมันใช่เหมือนที่เขาพูดนะว่า
ค่ะ ค่ะ
แรงงานนี่ไม่ได้ขาด
ค่ะ
แรงงานน่ะมันเยอะแต่ถามว่าถ้าตรงวิชานี่หรือตรงสาขานี่ไม่มี
ไม่มีใช่ไปทำงาน
เราก็มีเงินเดือนแล้วมีเงิน
มีเงินส่งตัวเองเรียนแล้ว อีกปีครึ่งเราก็ทำงานส่งตัวเองเรียนก็ได้
อืม ส่ง อดเอาจากปีครึ่ง ปีครึ่งเขาก็ทำงานให้พร้อม
ใช่
จบมาก็
สาขาทวิภาคีตอนนี้ก็จะมี ปวช ช่างไฟฟ้า
จบปีครึ่งนี่
ใช่
ปีครึ่งเราก็มีรายได้
ค่ะ
มาช่วยผู้ปกครอง เรียนแล้ว ว่า กันเยอะ
ค่ะ
อาจจะใช้เดือนละพันอีก1,200เอาไปใช้อยู่ใช้กิน
หอพักที่นู่นจะไม่แพงจะอยู่ที่แพงสุดจะอยู่ที่1,500 บาท
เผลอๆไม่ได้ใช้ตังค์ของพ่อแม่
หอ ใช่ เดือนละ 1,500
สาวสาวอย่างไร
<laughs> เดือนละ1,500
อดไปปีครึ่งเพราะปีที่สุดปี อีกปีครึ่ง ปีสองครึ่งปีสองปีสามเราก็ ไปทำงานเราก็ได้ตังค์
ทีนี้ เรียนนะคะแต่ว่าไม่ได้เกิดจากว่าเป็นเพราะวิไลทำให้เด็กเรียนไม่จบแต่ว่า คุณครูรับรองว่าคนที่จบจากวิทยาลัยของคุณคือเด็กที่มีคุณภาพนะคะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
เราต้องมีความรับผิดชอบพอเรามีความรับผิดชอบแล้ว
เรามีความรับผิดชอบ
ก็ต้องจบ
เราก็ได้ยินมาว่าเรียนทางด้านนี้แล้วเด็กจะเกเรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิไลเราจะเคร่งครัดเรื่องเวลาเรียน การเข้าแถว มันก็เลยทำให้บางทีเด็กท้อเพราะว่าพอเด็กไม่ผ่านพอไม่ผ่านหลายๆตัว เด็กไม่อยากไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็มี แต่ว่ามันก็จะเป็นถึงที่สุดแล้วถึงเด็กถึงได้ออก
เพิ่นสิไปเรียนทางใดนะ เอาอันแก้วมาลูก แก้วพูดอยู่ในตู้ของอยู่ในตู้
แนวทางใดแน่เนาะเนี่ย
อืม
มึงไปเฮ็ดงานนำอ้ายบ่ซั่นไปก็ไปซั่นเท่าคุมื้อนี่ละ ว่าโอ้ยคือบ่สมัครเรียนอั่นเทียบชุดเอาซั่นดอก บ่มีเวลาแล้วแม่เฮ็ดงานเป็นกะซั่น
จ้ะ
มันบ่มีรายได้เพิ่มเติมหยังครับแบบว่าหากินแต่ละมื้อน่ะ
จ้ะ
พอได้นั่น แต่ว่ารายได้ของในครอบครัวนี่มันบ่เท่าใดนะ
บ่ได้เสียฌาปนกิจ
จ้ะ
อืม
มันก็เลยขาดๆเขินๆแหน่คันสิ ปล่อยลูกไปจั่งซี้มันก็บ่มีแนวสิหมุนให้ว่า
จ้ะ
อิหยังมันก็บ่หลาย
จ้ะ
จั่งซี้ล่ะมันก็มีที่เรือนโคโลตอนนี้แล้วนะคันไปให้ปล่อยไปแล้วก็เฮ็ดจั่งใดซั้นดอก
จ้ะวันนี้อัน มันก็มีทุนให้อยู่ค่ะเป็นถ้าเป็นทุน ยืม
ได้เลยติจ้ะ
ม
แล้วจั่งใด
.3 ม .3
มสามครับ
ม. 3
จ้าแม่นค่ะ
แต่มาหาอยู่นี่ม.3 เนี่ยม.3 นี่แหละ
จ้ามสามจ้า
บ่ ม.ปลาย
จ้ามสาม
ไง
จ้าบัดนี้เพิ่นก็สิ
บ้านเช่าบ้านหยังหาเอง
จ้าบัดนี้เขาเพิ่นก็สิให้คืนอยู่ค่ะแล้วก็บ่ได้เสียค่าหยังอีกใหม่เพราะว่ามันเป็นโครงการเรียนฟรีพวกสมุดหนังสือก็บ่ได้ซื้อ
อืม
จ้า
โอ้ยไกลตาตั้งแต่อยู่บ้านไกลตาปานนี้ก็ยังเข้าบ้านบ่เป็นเวลาอยู่
อืม
เป็นจั่งใดล่ะ
ไกลหูไกลตาก็สิไปจั่งใดอีก
ฮะ
บัดนี้อั่น
สนใจอยู่บ่ นะหรือที่ไปนำบ้านเรานี่ แต่ว่า คันไป นี่มันต้องได้ยืมทุนเพิ่นเองเด้เจ้าของหาส่งเอง
แต่อยู่นี่ก็ยังบอกให้แก้ศูนย์เด้อแก้ศูนย์เด้อก็ยังปากเปียกอยู่
ก็คือจั่งเห็นนี่ล่ะ
จ้า
มันบ่นั่นการเรียนปานใด
ต้องให้ความมั่นใจ เต็มร้อยได้ไหม ความตั้งใจเออเฮ็ดได้ละ มันก็สิพอไปได้ คือว่านั่นล่ะคันผ่านแล้ว คันเรียนผ่านแล้วได้เฮ็ดงานแล้วเกิดเฮ็ดไปเฮ็ดมาสิห่ามัน ขี้คร้านนะ
คันฮอดปานนั้นแล้วบ่ได้แต่เริ่มต้นสิมันแฮ่งสิมีปัญหาอยู่